Ripple ล่าสุดครับมีการไป partner กับ Uphold นะ Uphold เนี่ยเป็น Exchange อยู่ในยุโรปนะครับเราเราก็ทราบกันดีว่ายุโรปตอนนี้คุมเข้มเรื่องของมาตรการต่างๆของคริปโตเคอเรนซีมากๆเลยนะฮะมี MiCA ออกมาจำได้ไหม MiCA คือ framework ที่บังคับให้คน follow นู่นนี่นั่น แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่ทาง MiCA เป็นห่วง ยุโรปเนี่ยเป็นห่วงก็คือเรื่องของ stable coin แน่นอนครับ threat ที่เกิดขึ้นก็ได้แก่ ยู เอส ดี ที ที ยู เอส ดี เหรียญ DAI อะไรพวกนี้นะครับสามเหรียญนี้โดนก่อนเลยนะครับ ล่าสุดครับ Uphold คงไม่อยากจะมีปัญหากับรัฐบาลนะครับร่วมมือ partner กับ Ripple จะ delist จะเอาเหรียญออกไปเลยนะฮะคือ ยู เอส ดี ที ที ยู เอส ดี แล้วก็เหรียญ DAI เอาเหรียญสามเหรียญนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเทรนด์นี้อาจจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้ Tether นะฮะเริ่มขยับขยายไปที่เหรียญที่ back ด้วยทองคำหนึ่งนะแล้วก็อาจจะมีการขยับขยายด้านอื่นอีกเราเห็นเรื่องของการไปลงทุนในธุรกิจอื่นนะครับของ Tether นะฮะเช่นการไปทำอะไร healthcare วันนั้นจำได้ไหมที่เราอ่านข่าวกัน มันเหมือนการเริ่มปรับอะไรบางอย่างแล้วนะให้จับตาว่าเขาจะดำเนินนโยบายต่อไปยังไงนะแต่ล่าสุดเนี่ยยุโรปไม่เป็นมิตรกับเขาแล้ว พอยุโรปไม่เป็นมิตรเนี่ยทาง Exchange ต่างๆ ก็ต้องเอาเขาออกนะครับแล้วก็หันไปใช้บริการของ Ripple แทนแล้วกัน เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เป็นตายอยู่ชุบมือเปิดไปตามนั้นนะฮะ